VISID PODCAST 1 นาทีกับศาสตร์แห่งไวน์บอกโด แคว้นไวน์บอกโดผลิตไวน์ Generic Bordeaux AOC มากกว่าครึ่งหนึ่งของการผลิตไวน์บอกโดโดยรวม ส่วนใหญ่ผลิตในเขต Entre-Deux-Mers กับเขต Côtes de Bordeaux ไวน์แดงบอกโด AOC จะใช้องุ่นแมร์โลเป็นหลัก ตามด้วยคาเบเนฟรอง มาลเบก และเปติตแวโด จะมีกาเบเนโซเบนยองบ้างก็เฉพาะชาโตดังๆ ที่เข้ามาลงแข่งขันในตลาด Generic Wine ซึ่งก็อาจจะมีสัดส่วนที่เกือบเท่ากับแมร์โลเลย คนดังแจ็คหม่าของประเทศจีน และปีเตอร์ควักเศรษฐีคนดังพ่อค้าฮ่องกง ก็มาทุ่มทุนผลิตไวน์ในตลาดนี้ด้วยเหมือนกัน ไวน์แดงบอกโด AOC จะมีรสนุ่มกลมกล่อมมีฝาดแน่น แต่ก็ได้รสผลไม้กับ acidity มาสร้างสมดุลมี body ที่ลงตัวพอดีเลยครับ